สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะ ปรับดินเป็นวันที่สามแล้วค่ะ นี่สามวันแล้วค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ทางด้านนี้อีกด้านนึงค่ะ อันนี้ก็เมื่อก่อนก็เลี้ยงไก่เนาะเทปูน เพราะว่ามันแฉะ อันนี้จะเป็นปูนต้องแยกออกเนาะ แยกปูน ไม่รู้จะฝังไว้ตรงไหน เพราะว่าเราขนไปเราก็ไม่มีรถขนออกไป มันต้องเป็นรถคุณต๊อกค่ะทุกคน เนาะ รถปิกอัพก็ขับ <laughs> มีแต่คนขับไม่เป็น เพราะว่าเป็นรถลูกเนาะ เราขับไม่เป็น เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ขยะนี่ป้าบัวก็ต้องขนออกไปไว้ข้างนอก เอาไปไว้เผาเนาะ เขาไม่ให้เผาก็เราก็ยังไม่เผาแต่ต้องขนไปกองไว้ก่อน ขอไปฝากไว้ที่สวนเขาก่อน พอว่าเผาได้เราก็จะได้เผาเนาะ ทำความสะอาดให้ที่เขา นี่ เอาตะกร้ามาใส่แล้วก็ขนไป แถวนี้ก็ขนกระถางออกไปวงล้อออกไปแล้วก็เป็นถุงพลาสติกเป็นอะไรเนี่ยป้าบัวก็ขนใส่ตะกร้าออกไป นู่นไปฝากไว้ที่เขานู่น ไว้เผา บอกเขาแล้วบอกเจ้าของที่เขาแล้วค่ะ นี่ค่ะ วันนี้เป็นวันที่สามน้องเขยเขาก็ขุดของเขาป้าบัวก็เอาข่าไปปลูก นี่ค่ะข่าอยู่ตรงนี้ป้าบัวก็เอาข่าไปปลูกบ้าง ทำงานบ้านบ้าง เว้ยเขามีอะไรกินวะนี่ เว้ยโอ้เขาแอบกินอะไรวะนี่ว้ายนี่นี่นี่เขาแอบกินอะไรวะเนี่ย ถึงว่าเอาส้มมาให้เขาเขาไม่กินเขามีอะไรที่มันดีกว่าส้มเนาะ สิงซะด้วย นี่ค่ะ อันนี้มันเป็นอะไรเนี่ยโอ้ ขา ขาอู้ยเดี๋ยวป้าบัวจะไปหมกไว้ก่อนเอาไว้กินนี่เอาไปหมกแบบเอาดินเอาอะไรกบไว้รดน้ำไว้ เราจะได้เอาไว้ทำกับข้าวเนาะนี่ข่าซื้อเข้าก็โลสามสิบสี่สิบด้านนู้นเสร็จก็นี่ค่ะมามาด้านนี้สามวันผ่านไปละคงจะเป็นสักห้าวันนู่นละมั้ง ทีแรกว่าสองสามวัน นี่กำลังคนเนาะมันไม่ใช่รถกำลังคนขุดใส่บุ้งกีแล้วก็โยน ขุดใส่บุ้งกีแล้วก็โยน เนี่ยค่ะ ปรับเสร็จแล้วก็ ล้างฝาผนัง ล้างรั้วเนาะ ที่มันเป็นตะไคร่น้ำ ซึมมานะคะ ฉีดน้ำล้างขัด ให้สะอาด แล้วก็ไปสั่งปูนสั่ง ทรายมาฉาบอืม นี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะป้าบัวก็อัปเดตให้ชมเรื่อยๆเนาะเป็นคลิปสั้นๆเนี่ยค่ะ บ้านเราเราไม่ปรับปรุงเราก็ไม่ได้อยู่ดีเนาะเราก็ต้องปรับปรุง เรารู้ว่ามันเป็นยังไงมันแฉะมัน อะไรเราก็ทำของเราไปปรับปรุงไป เนี่ยค่ะ จ้าป้าบัวก็ขอบคุณทุกๆ คนนะคะทุกๆท่านนะคะที่แวะเข้ามารับชมมาเป็นกำลังใจให้ป้าบัวนะคะ คลิปนี้ป้าบัวขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ